ล่าสุดเนี่ยทำให้รัฐบาลสหรัฐต้องประกาศเลยว่า เจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถออกจากเมืองได้เลยนะแล้วใครเนี่ยที่จะไปเยือนจีนเนี่ยพลเมืองอเมริกันคนไหนที่ไปเยือนจีนเนี่ยรัฐบาลสหรัฐบอกเลยว่า ขอให้คุณคิดดูดีๆอีกครั้งเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศจีนมาตรการที่จีนบอกว่าต้องการให้โควิดเป็นศูนย์มีการกักตัวอย่างเข้มข้นเนี่ยรัฐบาลสหรัฐบอกว่าเป็นมาตรการควบคุมไวรัสอย่างไร้เหตุผลก็ยาก ไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรหลังจากที่มีการรายงานออกมาเลยนะครับว่าชาวเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนอาหารอย่างหนักรวมถึงยาแล้วก็สิ่งของจำเป็น จากมาตรการล็อกดาวน์เข้มงวดเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ประชากรส่วนใหญ่ของทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านคนต้องอยู่แต่ในบ้าน ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่กอย่าบอกเลยนะว่าจีนก็ยังคงใช้มาตรการโควิดเป็นศูนย์ครับโดยพยายามที่จะแยกผู้ติดเชื้อทั้งหมดออกมาเพื่อควบคุมการระบาดให้หมดสิ้นไปในแต่ละเมืองและได้ขยายระยะเวลาการล็อกดาวน์เมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ไปแบบไม่มีกำหนด นโยบายของทางการจีนก็คือถ้ามีใครมีผลตรวจเป็นบวกจะไม่สามารถกักตัวในบ้านของตัวเองได้นะครับแม้ว่าจะมีอาการป่วยเพียงเล็กน้อยหรือว่าไม่มีอาการเลยก็ตามทุกคนที่มีเชื้อเนี่ยจะต้อง เอ่อเข้ารับการกักตัวตามสถานที่ที่รัฐกำหนดเท่านั้นทำให้มีปัญหาที่เด็กเล็กติดเชื้อก็ต้องถูกพรากออกจากพ่อแม่อย่างเลี่ยงไม่ได้อีกด้วย นอกจากนี้ถ้าย้อนไปหลายวันก่อนเนี่ยก็มีดราม่าคลิปที่เจ้าหน้าที่ป้องกันโควิดรายหนึ่งของจีนที่ทำร้ายสุนัข ซึ่งเชื่อได้ว่าเป็นพันธุ์คอร์กี้นะครับที่กำลังวิ่งตามรถตู้ที่พาเจ้าของของสุนัขที่ติดเชื้อโควิดไปกักตัวจนตายด้วยทำให้หลายฝ่ายต่างถล่มเลยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเลวร้ายเกินไปกว่าเหตุหรือไม่ ล่าสุดครับอย่างที่บอกไปว่ามีท่าทีจากรัฐบาลสหรัฐออกมาแล้วถึงมาตรการกักตัวเข้มงวดโควิดเป็นศูนย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเซี่ยงไฮ้ของจีนโดยทางการสหรัฐออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่ไม่มีหน้าที่ปฏิบัติงานเร่งด่วนในสถานกงสุลณนครเซี่ยงไฮ้ให้เดินทางออกจากเมืองหลังจากทางการใช้มาตรการเข้มข้นเนี่ยแหละครับโดยคำสั่งดังกล่าวออกมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลวอชิงตันอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ในส่วนที่ไม่ฉุกเฉินและครอบครัวสามารถเดินทางออกจากเมืองได้อีกทั้งยังขอให้ชาวอเมริกันพิจารณาการเดินทางไปยังประเทศจีนอีกครั้งโดยระบุว่ามีการบังคับใช้มาตรการควบคุมไวรัสอย่างไร้เหตุผล กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้มีการรับรองคำสั่งดังกล่าวไปเมื่อวานนี้นะครับโดยระบุว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าความปลอดภัยและความมั่นคงของพลเมืองอเมริกันในต่างประเทศรวมไปถึงบุคลากรในจีนและก็ครอบครัวของพวกเขา อย่างไรก็ตามในวันเดียวกันนี้ทางการจีนได้ออกมาปกป้องการตัดสินใจในการใช้มาตรการดังกล่าวพร้อมกับแสดงความไม่พอใจที่สหรัฐกล่าวหาอย่างไร้หลักฐานต่อมาตรการจัดการโควิดของจีนในรูปแบบนี้นี่นะครับ นี่ก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นการตั้งคำถามที่มีมาโดยตลอดเกี่ยวกับมาตรการโควิดเป็นศูนย์ของจีนว่าตกลงแล้วมาตรการนี้ เหมาะสมมีประสิทธิภาพต่อการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่เราทราบกันเนาะว่าเป็นสายพันธุ์โอไมครอนที่มีการแพร่ระบาดรวดเร็ว
อืม
แต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการป่วยหนักน้อยกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้า workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้